สวัสดีครับ หลังจากวิดีโอตอนที่แล้วเราเรียนรู้ภาพรวมของวิชาสถิติกันไปแล้วนะครับ มาในวิดีโอตอนนี้นะครับ เรามาเรียนรู้กันถึงการวัดค่ากลางนะครับ หรือว่าค่าเฉลี่ยนั่นเองนะครับ เรามาเรียนรู้กันถึงการวัดค่าเฉลี่ย ซึ่งในเชิงของการเงินการลงทุนเนี่ยค่าเฉลี่ยก็คือผลตอบแทนเฉลี่ยนะครับ ที่เราจะพบเห็นกันได้บ่อยๆนะครับ มาเรียนรู้กันในตอนนี้ครับ โดยการวัดค่ากลางนะครับ หรือค่าเฉลี่ยเนี่ยนะครับ หลักๆมันมีอยู่ด้วยกันนะครับ 3 ประเภทนะครับ ก็คือมี Arithmetic Mean ก็เป็นค่าเฉลี่ยธรรมดาทั่วไปเลยนะฮะ Arithmetic Mean เช่น พูดง่ายๆมันคือการซ้ำชุดข้อมูลแล้วก็หาร n เลยนะฮะเป็นค่าเฉลี่ยทั่วไปเลยนะครับ ถัดมานะครับคือแบบ median นะครับก็คือเอาค่าตรงกลางคำว่าค่าตรงกลางสมมติว่าผมมีข้อมูล 2 5 7 11 14 แบบนี้ median คือเท่าไหร่นะครับ median คือค่าตรงกลางตรงนี้ครับแบบนี้ median คือ 7 นะครับแต่ถ้าผมบอกว่าผมมีข้อมูล ชุดข้อมูลทั้งหมดมันมี 4 ชุดข้อมูลนะฮะมี 3 9 10 20 แบบนี้ median คือเท่าไหร่ครับ แบบนี้ median คือ 2 ค่านี้บวกกันหาร2นะฮะ9บวก10หาร2นะครับก็เท่าไหร่อ่ะ19หาร2ก็ได้ 9.5 นะครับอันนี้ก็คือ median นะครับซึ่ง เราจะเห็นแหละว่าถ้าเกิดว่าเป็นข้อมูลนี้นะครับ arithmetic mean sum หาร n เนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องของ outlier นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็น median เนี่ยนะครับมันจะ ไม่มี impact ของพวก extreme value นะครับก็คือไม่ได้มีปัญหาของ outlier เราใช้ค่าตรงกลาง นะครับทีนี้โหมดล่ะนะครับโหมดเป็นยังไงนะครับก็ โหมดคือข้อมูลที่มัน ซ้ำที่สุดนะครับ ตัวเลขที่มันซ้ำเยอะสุดในชุดข้อมูลนะครับ ลองดูตัวอย่างนะครับสมมุติว่าผมบอกว่าผมมีข้อมูล 2 4 5 5 7 8 8 8 10แบบนี้นะครับโหมดคือเท่าไหร่ นะครับนี่คือแต่ละชุดข้อมูลนะ ยิ่งเขียนยิ่งงงเดี๋ยวนะเอายังลบขึ้นมาก่อน จะลุกน้ำซะหน่อยฮะ ถ้าดูแค่นี้นะครับซ้ำเยอะสุดคือตรงนี้ใช่ไหมครับ8 8 8เนี่ยมี8 3ตัวนะ8แล้วก็8นะครับอันนี้ก็เพราะฉะนั้นโหมดก็จะเท่ากับ8นะครับ ซึ่ง โหมดเนี่ยใช้กับข้อมูลที่ไม่เป็นตัวเลขก็ได้นะครับอย่างยกตัวอย่างเช่นผมบอกว่าเพศ male male female female male แบบนี้โหมดก็คือ male นะครับ อันนี้ก็คือจะเห็นภาพนะครับว่า mean mode median ต่างกันยังไงนะครับ ส่วน concept อื่นๆของ mean เนี่ยนะครับก็มา ขยายความในหน้านี้นะครับ มันมีหลักๆด้วยกัน 3 แบบนะครับ มันมี weighted mean นะครับ geometric mean geometric mean มันคล้ายๆค่าเฉลี่ยทบต้นนะฮะมันไม่ใช่คล้ายๆ มันคือค่าเฉลี่ยทบต้น เวลาที่เราบอกว่าเรา invest นะครับ สมมุติว่าปื๊ด t เท่ากับ0นะฮะนะ timing ที่ 0 เรา invest เงินไป 100 นะครับ และอยากรู้ว่าเมื่อผ่านไป 10 ปีเนี่ย เงินมันกลายเป็น future value มันกลายเป็นสมมุติว่า let's say ว่าผ่านไป มันกลายออกมาเป็น 250 อย่างเงี้ยนะครับ เราอยากจะหา ค่าเฉลี่ย 10 ปีว่าได้เท่าไหร่แบบเนี้ยเนี่ยคือค่าเฉลี่ยทบต้น มันเหมาะที่จะใช้ geometric mean นะครับ ส่วนกรณีพวก weighted mean ก็หาพวกผลตอบแทนพอร์ตนะครับ portfolio return นะฮะ เราจะหา port return ว่า weighted แล้วนะฮะ mean port return มันเท่าไหร่ harmonic mean นะฮะ harmonic mean คล้ายๆ ต้นทุนเฉลี่ยนะฮะ มันเหมือนหาต้นทุนเฉลี่ยนะฮะ average cost นะครับ เดี๋ยวลองไปดูตัวอย่างแต่ละตัวกันนะครับ มาเริ่มกันที่ weighted mean ก่อนนะครับ weighted mean ลองดูตัวอย่างนี้นะครับ portfolio นะครับ มีหุ้นอยู่ 3 ตัว หุ้น A หุ้น B หุ้น C นะครับ ด้วยจำนวนเท่านี้ 40 60 100 นะครับ เราก็ต้องหาสัดส่วนออกมาก่อน นะครับ ว่าหุ้น A เนี่ยเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ นะครับคืออันนี้เขาให้เป็นจำนวนเงินมา แล้วเขาก็บอกว่าถ้า return เนี่ย หุ้น A ได้ 5%หุ้น B ได้ 7%นะฮะ และหุ้น C 9%เนี่ย portfolio คือเท่าไหร่ portfolio return นะครับ วิธีการมันคือเอา โดยวิธีการเนี่ยมันเอา weight นะฮะ หา weighted ของแต่ละตัวนะครับ ก็คูณกับ return ของแต่ละตัวนะซึ่งอันนี้เขาเรียก weighted average return นะครับ ก็ เราก็เอา 40 หาร 200 ก่อน 200 มาจากไหนฮะ คือ sum หมดเนี่ยนะฮะ sum หมดเนี่ยดาวดิ่งมา 160 40 นะฮะ เพราะฉะนั้นเงินทั้งหมดคือ 200 million นะฮะ 40 หาร 200 60 หาร 200 นะครับ แล้วก็ 100 หาร 200 นะฮะ แปลว่าอันนี้นะครับ weight 50% นะครับ อันนี้ 20% นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น 30% นะครับพอได้แบบนี้ปุ๊บนะฮะ เราก็จับคูณได้เลยนะครับ อันนี้ก็ 20% คูณ 5% นะฮะ อันนี้ส่วนของหุ้น A นะฮะนี่คือหุ้น A นะครับ แล้วก็ บวกกับส่วนของหุ้น B นะฮะ 30% คูณ 7% return ของเขาตรงนี้นะฮะนี่ 7%ตรงนี้นะฮะนี่ส่วนของหุ้น B แล้วก็บวกกับ 50% คูณกับ 9%นะฮะในส่วนของหุ้น C นะครับ นี่ก็คือจะออกมาเป็น portfolio Return นะครับ ก็คิดคำนวณกดเครื่องคิดเลขออกมานะครับ ก็จะได้ 7.6%นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือ weighted mean ทีนี้มาเจาะ geometric mean นะครับ geometric mean เนี่ย มันจะถูกใช้บ่อยๆนะครับในการหา average rate return over time นะครับอย่างที่ผมเกริ่นไปเมื่อกี้แหละนะครับ แล้วก็มัน represent growth rate หรือ compounding return ของ investment นะครับ ซึ่งวิธีหาหายังไงนะครับ ก็เอา 1 บวก return ใน แต่ละข้อมูลนะฮะเอา 1 บวก return แต่ละข้อมูลมาให้หมดนะครับ คือพูดง่ายๆทำให้เป็นเท่าอะครับ1บวกผลตอบแทนนะครับ แล้วก็เอามาคูณกันนะฮะจับคูณกันทีละข้อมูลนะครับ เสร็จแล้วยกกำลัง 1 ส่วน n ลบ1นะครับ ก็ n ก็คือจำนวนข้อมูลปีทั้งหมดนะครับ ลองดูครับว่า ตัวอย่างเป็นยังไงนะครับ สมมติว่า last four period นะครับผมเอาเป็น period 1 2 3 4 แบบนี้นะครับreturn นะครับออกมา 10 8ลบ5 2 นะครับ 10% 8%ลบ 5%แล้วก็อันนี้ก็คือ 2%นะครับอ่ะ เขาให้คำนวณหา geometric mean ครับอันนี้เราก็เอา 1 บวกเข้าไปกับข้อมูลทั้งหมดใช่ไหมครับ1บวก 10%คือ 1.1 นะครับมันคือ 1 บวก 0.1 บวก 8%ก็เป็น 1.08 นะฮะบวกลบ 5 นะครับ ก็เหลือ 0.95 1 บวกลบ 5%นะฮะก็คือ 1 ลบไป 0.05 อันนี้ 2%ก็เป็น 1.02 นะครับนะทีนี้ลอง ไล่กันดูนะฮะลองไล่ตามดูนะครับว่าแล้วทำออกมาเป็นยังไงนะครับ ก็เอา 1.1 นะฮะคูณ 1.08 นะครับ แล้วก็คูณ 0.95 แล้วก็คูณด้วย 1.02 นะครับคูณข้อมูลพวกนี้ให้หมดนะครับ พอคูณเสร็จนะฮะก็นำไปยกกำลัง 1 ส่วน n แล้วก็ลบ 1 นะครับ ถ้ากดเครื่องคิดเลขออกมาทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ก็จะได้ 3.58%นะครับ ซึ่ง อย่างที่ผมบอกนะฮะมัน represent compound rate นะฮะและ represent compound rate ยังไงนะครับ เราลองนึกภาพว่าถ้าเรามีเงิน 100 นะครับนะ100 เราเอาไปลงทุนปีแรกนะฮะก็กลายมาเป็นได้ 10%ก็เป็น 110 นะครับ หลังจากนั้น110เนี่ยนะครับเราลงทุนต่อนะครับ แล้วเราได้อีก 8%นะครับ ก็คูณ 1.08 เข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น 118.8 นะฮะหลังจากนั้น118.8 ตรงนี้นะครับ มันจะต้อง ติดลบนะฮะติดลบไป 5%นะครับ เพราะฉะนั้นเราคูณ 0.95 ไปนะครับ มันก็ถอยมา มันก็จะเหลือ 112.86 นะครับ และ 112.86 ตรงนี้ได้อีก 2%นะฮะ เราคูณ 1.02 เข้าไป นะครับ ออกมาเป็น 5.1172 นะครับ ซึ่งจากตัวเลขตรงนี้นะครับ ถ้าเรา เซตเครื่องคิดเลขการเงินขึ้นมานะครับ แล้วเราก็กดว่า 4 ปีนะฮะนี่ t เท่ากับ0นะฮะ อันนี้คือผ่านไป 4 ปีนะครับ เงินลงทุนเรา 100 นะครับ เรา invest ไปนะครับ แล้วก็มันกลายมาเป็น 115.1172 นะครับ อันนี้คือ future value ที่มันได้มานะครับ แล้วก็ n คือ 4 และอันนี้คือ present value เราก็จะกดหาครับว่า เอ๊ะแล้ว return ทบต้นมันเท่าไหร่นะครับ ถ้าเราป้อนตัวเลขต่างๆนะครับ เข้าไปใน financial calculator นะครับ ซึ่งจริงๆ ผมมีสอนกดเครื่องคิดเลขไปแล้วหลายตอนเลยนะครับถ้าเราป้อนเข้าไปนะครับ แล้วเรา กดหา rate ออกมานะครับ rate ก็จะได้ 3.58%ที่เป็นค่าตรงนี้เนี่ยแหละ ครับ อันนี้ผมไม่ได้กดให้ดูนะครับ ผมไม่ได้กดให้ดู นะครับ แต่ว่าหลักๆ คือตัวแปรก็คือ PV 100 ตรงนี้FV ตรงนี้นะครับ แล้วก็ N ตรงนี้ แล้วเราก็กดหา rate นะฮะ กดหาตัว rate ออกมา ทีนี้ geometric mean กับ arithmetic mean นะครับ มันใช้งาน ต่างกันยังไงนะครับ เมื่อไหร่ควรใช้อะไรนะครับ ก็ถ้าเราจะ หา past performance over time อะฮะ คือ หา past performance ในหลาย ๆ period นะครับ อย่างเงี้ย geometric mean เหมาะกว่า นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะหาข้อมูลแบบ forecast นะฮะ เป็นลักษณะ forecasting single period นะฮะ arithmetic mean จะเหมาะสมนะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ เอาภาพนี้ก่อน past 2 year นะครับ port return นะฮะ หนึ่งสองนะฮะ อันนี้ได้100%ถัดมาเหลือลบ50%นะครับ ลองดูนะฮะ ลองดูแบบเนี้ย ถามว่า geometric mean เท่าไหร่ arithmetic mean เท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าเรามีเงิน100นะครับ เราไปลงทุนนะครับตอนแรกก็กลายมาเป็น 200นะครับ กลายมาเป็น200พอปีต่อมาขาดทุนไป 50%นะครับ ลงมาเหลือ 100 เท่าเดิม เงิน100มันก็เป็น101เท่าเดิมอะฮะ เพราะฉะนั้น return เฉลี่ยทบต้นไม่มีเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราบอกว่าเรามาหา arithmetic mean มันก็คือเอา sum ใช่ไหมฮะ100บวกด้วยลบ50แบบนี้นะฮะแล้วเราก็หาร n ก็คือหาร2 100ลบ50เหลือ50 50หาร2ได้25ซึ่งไม่ make sense เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเงินมันเท่าเดิมนะเพราะฉะนั้นเนี่ย geometric mean นะฮะถึง arithmetic mean มันถึงไม่เหมาะสมเวลาหา return แบบนี้นะครับ แต่ arithmetic mean เหมาะสมยังไงนะครับ กรณีที่เรา อยู่ณ timing ที่0แล้วเรากำลัง forecast ออกไปครับว่า Single period ปีเดียวถ้าปีหน้าเนี่ยพอร์ตเราดีเนี่ยหุ้นมันน่าจะ พอร์ตเราน่าจะได้แบบหุ้นโต 20%เลยบวกเท่านี้เลย แต่ถ้าเกิดว่าหุ้นมัน แย่นะครับ มันจะเหลือแค่แบบ4%แบบเนี้ยนะครับอย่างเงี้ยเราหาเฉลี่ยเฉลี่ยได้ก็คือเอา 20 บวก 4 หาร 2 นะฮะ 24 หาร 2 ก็เท่ากับ 12 แบบเนี้ยเราใช้ arithmetic mean ได้ในเคสแบบนี้นะครับ ซึ่งในทางปฏิบัติจริงๆ ตัวเลขพวกนี้เดี๋ยวเรากด Excel ได้หมดเลยนะฮะเดี๋ยวผมไปกด Excel ให้ดูนะครับ แต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นนะครับ มาเรียนรู้ประเภท mean ตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือ harmonic mean นะครับ harmonic mean ที่ผมบอกไปมันเหมือนหา ต้นทุนเฉลี่ยนะครับเคสนี้นะครับนักลงทุน ซื้อหุ้น 1,000 นะครับ each month for 3 month ก็คือ ซื้อเดือนละพัน3เดือนนะครับ ที่ราคา 10 15 20นะถามว่า average price คือเท่าไหร่นะครับ แปลว่า 3 เดือนเดือนละพันจ่ายเงินไปทั้งหมด 3,000นะนี่คือเงินที่จ่าย ถ้าเราหารหุ้นที่ได้เนี่ย หารกับหุ้นที่ได้ออกมา มันก็ต้องเท่ากับต้นทุนเฉลี่ยนะครับ อันนี้คือ average cost นะครับ ถูกไหมฮะ เราจ่ายเงินไป 3,000 แล้วเราได้ของมาเท่าไหร่ล่ะนะฮะ มันก็เท่ากับว่าคิดค่าต้นทุนเฉลี่ยออกมาได้ ทีนี้ลองดูครับว่าตอนแรกเลยเนี่ย ของมัน 10นะฮะ แล้วเราซื้อ1,000นะฮะ เราซื้อ 1,000 นะครับ แบบเนี้ยนะครับ เราก็ได้ของมาเท่าไหร่ครับพันหาร10นะฮะ เราก็ได้ของมา101นะครับ พอถัดมานะครับ ของมันเป็นเท่าไหร่ครับ ของเป็น 15 นะครับ เราก็จ่าย1,100เหมือนเดิมนะครับ1,000หาร15อันนี้ผมขอกดเครื่องคิดเลขนิดนึงแล้วกันนะครับ1,000หาร15นะครับ ได้มา 66นะฮะแล้วก็สุดท้ายเลยนะครับ ก็ของมันก็กลายเป็น 20นะฮะ จ่ายเงิน 1,000 เท่าเดิมนะครับ 1,000 หาร 20 นะครับ ก็ได้ของมา 50 นะครับ เราซัมตรงนี้ลงมานะครับ ก็ มันก็จะได้ตัวเลข 216นะฮะ216 นี่คือของที่เราได้ 216 จ่ายเงินไป 3,000 ได้ของมา 216 นะครับ กด 3,000 หาร 216 นะครับ มันก็จะได้ต้นทุนเฉลี่ยมา 13.8 นะครับ 13.8 นี่ก็คือต้นทุนเฉลี่ย การที่เราซื้อ 10 15 20 แล้วเราซื้อด้วยเงินเท่ากันนะฮะ ก็คือซื้อไป เดือนละพันนะครับอันนี้ก็ต้นทุนเฉลี่ย 13.8 ซึ่งถ้าไม่มีความผันผวนอะไรเลยนะครับ ขีดเส้นไม่ตรงอีกแล้วถ้าไม่มีความผันผวนอะไรเลยนะครับทุก mean มันเท่ากันนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะ arithmetic mean จะมากสุดนะฮะมากกว่า geometric mean นะฮะและ geometric mean ก็มากกว่า harmonic mean นะครับ ลองไปดูตัวอย่างใน Excel กันนะครับ ผมเปิดข้อมูลนี้ขึ้นมานะครับ ผมมีสถิติผลตอบแทนย้อนหลังนะครับ ของสินทรัพย์ลงทุนนะฮะไทยบอล US bond ไทย Equity US Equity เอเชียและทองคำลองดูนะครับ สมมุติว่าผมบอกว่าผมจะหา arithmetic mean นะครับ Arithmetic mean นะฮะกับ geometric mean นะฮะ ปึ๊บ เอาออกไปนะฮะเอาออกไปเอาให้มันเหมือนกันนะฮะ เอาให้มันเท่ากัน นะครับอ่ะ arithmetic mean มันหาง่ายๆครับมันก็อ๋อ cap lock อยู่ arithmetic mean หาง่ายๆครับ arithmetic mean มันก็คือการที่ เราหา average เลยนะครับ หาค่าเฉลี่ยเลย ปึ๊บนะฮะนี่คือ arithmetic mean นะครับ geometric mean นะครับเรากดผูกสูตรนะฮะ geo mean ตรงนี้นะฮะ นี่นะครับ หลังจากนั้นนะครับเรากด 1 บวกช่วงของ return ที่ผ่านมาทั้งหมดนี่1บวก return ที่ผ่านมาทั้งหมด ปิดวงเล็บนะครับลบ1พอเป็นแบบนี้กด Ctrl Shift Enter นะครับ Ctrl Shift Enter ปุ๊บเราจะได้ geometric mean มานะครับหลังจากนั้นข้อมูลตรงนี้นะครับเราก็ สามารถที่จะป้อนข้อมูลไปทางขวาได้หมดเลยนะครับ มา copy มาทางขวานะฮะเราก็จะเห็นว่าสังเกตนะฮะ arithmetic mean นะฮะเนี่ยจะมากกว่า geometric mean หมดนะฮะเพราะว่าชุดข้อมูลมันมีความผันผวนถูกไหมฮะมันไม่ได้เท่ากันหมดถ้าเราเขียนตัวเลขมันเป็นตัวเลขเดียวกันหมดเนี่ยมันเท่า geometric mean กับ arithmetic mean จะเท่ากันแต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่ นะครับซึ่งเวลาที่เราจะหา return แบบนี้เรา prefer geometric mean มากกว่านะครับผมยกตัวอย่างให้ดูแบบหนึ่งแล้วกันสมมติว่าผมมีเงิน100นะครับ แล้วก็เงิน100ของผมนะครับในปีแรกนะครับก็คูณกับ return ไปเอาเป็น US equity ก็ได้นะคูณกับ return ไปเอาทองคำดีกว่านะคูณกับ return ไปปึ้งในเงิน100กลายเป็นเท่าไหร่นะฮะเหลือ94เพราะมันติดลบ 5% ใช่ไหมครับหลังจากนั้นผมก็ทำอย่างเงี้ย นะฮะต่อไปเรื่อยๆเลยนะฮะจนถึงสิ้นปี 2024 นะครับ เงิน100กลายเป็นเท่าไหร่แล้วฮะเงิน100กลายเป็น899แล้ว899แล้วซึ่งเขาบอกว่าทองคำเนี่ย return โดยเฉลี่ยนะฮะในช่วงปี 2000 ถึง 2024 เนี่ยนะครับจากชุดข้อมูลของผมเนี่ย มันได้ return geometric mean เฉลี่ยทบต้น 9.8% 9.18 นะฮะ 9.18 วิธีการคือผมกดหา rate ได้นะครับ rate อันนี้เป็นหลัก การหา time value of money แล้วนะครับ ตัว n นะครับตัว n ก็คือข้อมูลนะฮะตั้งแต่ปี 2000 ถึง 2024 นะครับ ตัว n ผมให้เขาแล้วกันนะฮะ นับมานะฮะตรงนี้ ปึ๊บนะครับนี่คือตัว n นะฮะ ตัว PMT ไม่มีนะครับ แล้วก็ตัว present value นะครับ ก็คือติดลบ 100 ตรงนี้เงินลงทุนนะครับ แล้วก็ future value ก็คือตัวนี้นะครับ หลังจากนั้น period เป็น single เป็น end period นะฮะ แล้วก็ ปิดวงเล็บนะครับ กด call enter มานะครับ แล้วก็เปิดทศนิยมมานะครับ 9.18 เท่ากันพอดีเป๊ะนะครับ อันนี้ก็คือ โดยหลักการนะครับ โดยหลักการว่าที่บอกว่า geometric mean มันก็ represent compound annual growth rate หรือเฉลี่ยทบต้นก็คืออย่างนี้นั่นเองนะครับ ก็คือเงิน100กลายมาเป็น 899 เรากดเครื่องคิดเลขมามันก็ได้ 9.18%หรือเราผูกสูตร geometric mean กับค่าเฉลี่ยตรงนี้เลยก็ได้ 9.18%เช่นกันนะครับ โอเคนะครับ แล้วหวังว่าวิดีโอตอนนี้นะครับก็จะทำให้เราเข้าใจนะครับค่ากลางต่างๆนะครับ mean median mode นะครับ แล้วก็ weighted mean geo mean harmonic mean แล้วก็รู้ว่าเมื่อไหร่ควรใช้อะไรนะหา port return นะครับใช้ weighted mean หาค่าเฉลี่ยทบต้นใช้ geo mean นะฮะหาต้นทุนเฉลี่ยใช้ harmonic mean นะครับ วิดีโอตอนนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ